สวัสดีครับพบกับช่อง aen เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามาถูกสายหน้านะครับ สำหรับประกอบชุด jig นะเพื่อที่จะไป jig อินทรีกันนะครับ เราไปชมกันครับเนี่ยต่อสายหน้าแบบนี้นะครับนะก็คือสาย พี กับ สาย fluoro นะหรือสาย shock leader นี่แหละครับนะแล้วแต่เราจะเลือกใช้อะไรนะ mono ก็ได้อะไรก็พวกนี้แล้วแต่เรานะครับพูดง่ายๆนะ แล้วจะต่อยังไงนะครับ จะต่อละเอียดแบบ ใช้ตัวบ๊อบบินต่อก็ได้นะครับ แต่ว่าคืออย่างนี้ครับเวลาเราอยู่ในเรือเนี่ยก็คือนั่งจ้องบ๊อบบินโยกโยกไปโยกมาโยกมาโยกไปอย่างเงี้ยผมว่าพักเดียวนะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงรับรองได้ให้อาหารปลาแน่นะ เพราะฉะนั้นเขาเลยมีวิธีการต่อแบบรวดเร็วนะครับ ต่อง่ายๆเลยนะต่ออย่างเร็วนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียนิดนึงก็คือว่าปมมันหัวปมเนี่ยมันจะใหญ่ นะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาไฟแช็กลนดีๆนะครับ นะเนี่ยเอาไฟแช็กลนให้มันเนียนๆนิดนึงนะมันก็จะไม่ไม่นั่น มันก็จะไม่ไม่สะดุดกับไกด์นะคราวนี้เรามาเริ่มกันเลยครับ อ่ะครับคราวนี้เราเอ่ออันนี้ผมมโนให้ดูก่อนแล้วกันนะว่าอันนี้เป็น shock leader สมมุตินะครับเดี๋ยวผูกจริงให้ดูอีกทีนึงนะ อันนี้เป็น shock leader นะครับอันนี้เป็นสาย พี อี นะเพื่อให้เรียนรู้เงื่อน นะครับง่ายๆก่อน ครับเพื่อเห็นชัดๆเลยนะครับพูดง่ายๆนะ เนี่ยเอาสาย พี นะครับสอดเข้ามาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็พันนี่เลยครับ พันแบบนี้พันไปสักสี่ห้าทบ นะ อ่าเสร็จปั๊บพอได้อย่างนี้เสร็จปั๊บเนี่ย นะ เรา แยงสายส่วนที่เหลือนะครับกลับมาอีกฝั่งหนึ่ง สังเกตดูนะครับจะเข้าคนละทางกับสายหลัก นะเข้าแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราล่น ล่นมาอย่างนี้ นี่นะ นี่ครับปึ๊บนะ นะ เท่านี้แหละครับเป็นอันว่าเสร็จพิธีนะเป็นเงื่อน อยู่ชัวร์ครับเงื่อนนี้แข็งโป๊กผูกเร็ว นะเสร็จแล้วเราก็ตัดตัด แล้วไปเช็คหล่นอันนี้เดี๋ยวผมผูกของจริงให้ดูแล้วกัน อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ไฟแช็กครับ ไฟแช็กกับคีมตัดนะฮะ อ่าเหมือนเมื่อกี้นะครับ สอดเข้ามาปุ๊บ นะจับไว้ อาจจะเห็นไม่ชัดนิดนึง ครับถ้าชัดต้องไปดูเงื่อนไอ้เส้นใหญ่นะครับจะเห็นชัด อ่านี่นะครับ เสร็จแล้วแยงเข้าอีกฝั่งนึง แล้วล่นมาเลยครับปึ๊บ เรียบร้อยครับอยู่ชัวร์เนี่ย เนี่ยนี่ครับ เสร็จแล้วต่อไปก็ ถ้ามีคีมวงกลมก็คีมวงกลมตัดนะครับไปแช็กลน นะ พยายามให้ลนให้ปมเล็กที่สุดนะครับจะได้ไม่สะดุดไกด์ เรียบร้อยครับนะเสร็จแล้วนะแค่นี้ใช้เวลาไม่ถึงไม่น่าถึงนาทีนะสามสิบวิได้นะครับแล้วเราก็ไม่ต้องนั่งจ้องกับเงื่อนนานๆนะฮะให้เสี่ยงกับการให้อาหารปลา นะครับโอเคไหม นั่นแหละจุดสีแดงเนี่ยมันมีปุ่มสีแดงวิ่งขึ้นอยู่ตรงนี้เล็กๆ
อ่าโอเคอ่า เออใช่ใช่เอาเอาเอาที่ซ้อมให้ผมด้วย อ่าครับพี่เอก็โดนอีกแล้วนะครับ อ่าในนี้เป็นโดนไอซีนะครับผม มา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  มาไล่มาครับไล่มา ไล่นะครับ อ้าว ช้าหาหัวนี่ โอ้โห ออกนี่โอ้โหมันออก
นะครับจะรัว
ทำ มา ยังเกี่ยวอยู่ครับบังคับมาบังคับหัวมา อืม เดี๋ยวนี้ เออ โยเรียบร้อย อ่า <laughs> ฝีมือเอซีซีเอายกเฮียจัดการเลย
อ่า
อ่าอินทรีมาแล้วนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับ โอเค อ่ะ
ต่อพี่หนึ่ง อ่ามาเป็นหลายๆตัวนะครับ เอาเอาเอาบอกแล้วอย่าขยับมาใกล้นะเสียว โป๊ะตอนหลังปีนแล้วเรียบร้อยเลย
เดี๋ยวรอดแห้วมาแล้วนะครับผม เอออันนี้เราก็มาดูนะครับว่าโบ๊ทช้อปปิ้งมอลล์ได้อะไรนะครับ อ่านี่นะครับเห็นนะครับ อืม
อ่าแงะออกมาดูก่อน
อ่าแงะมาดูก่อน มีปลาอะไรบ้าง
ดูตัวแรกก่อนใหญ่กับใครเขาเพื่อนเลย
โอ้
โอ้ย
ย อันนี้นะครับอ่า
ตาหวาน
นี่หนึ่งตัวแล้วนะครับ
อ่า
อ่า
ไปก็
นี่นะครับสละใหญ่นะครับนี่หนึ่งตัว
ตัว อ่า
อ่ายังไม่เท่านั้นนะครับมาดูครับกี่หาง
ยังยังครับยังครับโปรโมชั่นยังไม่หมด
อ่าโปรโมชั่นให้หมดนะครับอินทรีหนึ่งนะครับผม่
นี
อ้าว
นะ ยังยังยัง
ยังไม่หมดนะครับ นี่อินทรีนี่อีกตัวหนึ่ง
ตัว ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ